ผมก็อยู่ถ้าสมมติว่าผมยังต้องอยู่ผมก็อยู่ได้แค่ปี68
ค่ะ
นะ
ก็คือความตั้งใจของท่านนายกก็คือเดินต่อใช่ไหมคะท่านนายก
ก็ถึงวันนี้ก็น่าจะพอรู้บ้าง
ค่ะพอจะเริ่มชัดเจนว่าท่านนายกไปต่อค่ะ
ก็2 ปีก็จะทำทุกอย่างให้มันดีที่สุดแล้วตอนนั้นจากนั้นมันก็ต้องมีคน ที่ใหม่ที่เหมาะสมที่ประชาชนยอมรับแล้วก็ทำต่อเท่านั้นเอง
ท่านนายกขาแล้วข่าวที่ว่าจะไปรวมไทยสร้างชาตินี่ชัดเจนแล้วใช่ไหมคะท่านนายก
ก็เดี๋ยวผมจะไม่ได้พูดแค่นั้นเอง
นะขณะเดียวกันนโยบายจบปริญญาตรี ได้เงินเดือน 25,000 พลเอกประยุทธ์ถามว่าจะเอาเงินจากไหน หากมีงบประมาณเพียงพอก็สามารถทำได้แต่ตอนนี้ กำลังทำทุกอย่างเพื่อเพิ่ม GDP ให้กับประเทศ แล้วก็มีค่าใช้จ่ายในการสนับสนุนกลุ่มเปราะบางอีกเรื่องของคนพิการอีกที่ต้องดูแล
จริงหรือเปล่านะหลายเรื่องก็มีการเปิดเผยมาโดยตลอด ว่าทำโน่นทำนี่มันไม่ง่ายนักหรอกที่จะทำนะเพราะฉะนั้นต้องดูว่ามันมีผลกระทบอะไรบ้างหรือเปล่า จะเพิ่มค่าแรงต้องกรรมการ3ฝ่ายใช่ไหมที่เกี่ยวข้องต้องดูที่ว่า นักลงทุนผู้ประกอบการเขารับไหวไหม
ยังจบป.ตรีนี่รายได้ 25,000 ก็เป็นโอกาสเป็นไปได้
ก็ต้องถามว่าเอาเงินจากที่ไหนล่ะถ้ามีเงินมันก็โอเคแหละเท่าไหร่ก็ได้ วันนี้เราอยู่ในขั้นตอนกำลังพัฒนาทุกอย่างขึ้นมาเพื่อทำเพิ่ม GDP ให้กับประเทศนะเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็มีค่าใช้จ่ายทั้งค่าใช้จ่ายประจำค่าใช้จ่ายที่ต้องดูแลคนกลุ่มเปราะบางบ้างคนพิการบ้างต่างๆเหล่านี้มันมากพอสมควรแล้วนะ
พลเอกประยุทธ์ไม่ได้อยู่แล้วนี่
อ๋อ
ไม่ได้เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคพลังประชารัฐแล้วนี่ พลเอกเลยอ่ะ ทีนี้ค่ะบอกว่าก็คือต้องเป็นตัวแทนไปขึ้นเว
สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ ผมจะต้องออกดีเบต ในสงครามการเลือกตั้งที่จะมาถึงอีกไม่นานนี้ ท่านก็กรุณาบอกว่า ถ้ามิ่งขวัญจะออกดีเบต คุณก็ต้องมีบางอย่าง ที่เป็น พูดง่ายเป็นตำแหน่งที่จะเข้าไปดีเบตครับ ท่านอย่าลืมนะท่านจำการเลือกตั้งครั้งก่อนโน้นได้ไหม หัวหน้าพรรคและแคนดิเดตนายกเท่านั้นครับ จึงจะมีสิทธิ์ดีเบต อันนี้เหตุการณ์ในรัฐธรรมนูญที่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นประโยคนี้เป็นประโยคสำคัญนะครับ พลเอกประวิตรจึงบอกผมว่า ผมจะพิจารณาและเอาเข้าวาระในการที่ให้มิ่งขวัญเป็นหนึ่งในแคนดิเดตนายกของพรรคพลังประชารัฐ ผมฝากไว้ก่อนแค่นี้ครับ
แต่สังเกต
นี่